มาที่หุ้นเด่นดีกว่า
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe Channel เราด้วยนะครับ หุ้นเด่นวันนี้ เป็นกลุ่มโรงแรม
ค่ะ
นะครับ วันที่ 9 มิถุนายนนะเราเลือกตัว
อืม
MINT มานะครับ ซึ่ง MINT เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้น top 5 ของเราในเดือน มิถุนาด้วยนะครับ
อืม
คือ ถามว่าถ้า top pick ตลอดทั้งปีเนี่ยจริงๆ โรงแรมก็ชอบหลายตัว แต่ว่าถ้าเอาเฉพาะเดือนมิถุนาหรือว่าเก็งงบ
ค่ะ
Q2 เนี่ย
อืม
ยังไงก็ต้องไป MINT
ค่ะ
เพราะว่าไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ของบ้านเราเนี่ยเป็น low season
อืม
นะครับ แต่ว่า ของ MINT เนี่ยที่ยุโรปเนี่ยเป็น high season
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย MINT เขามี NH อยู่ไง
ค่ะ
NH Hotel เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรของเขาเนี่ย Q2 หลังจาก Q1 เนี่ยเหมือนจะขาดทุนนะ
อืม อืม
Q2 เนี่ยน่าจะกลับพลิกมามีกำไรแบบเป็นหลักแบบเป็นพันล้านได้อะนะครับจากโรงแรมในยุโรปที่เข้า
อืม
High Season นะครับ แล้วก็RevPAR
ค่ะ
เนี่ยอย่างสถิติล่าสุดที่เรามีตัวเลขเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยสูงกว่าก่อนโควิดไปอ่ะ
อืม
35% แล้วนะ
อืม
โอเคอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่แบบ demand ดีมากกับเรื่องของเงินเฟ้ออะไรอย่างนี้ต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ธุรกิจอาหารนะในประเทศก็คิดว่ายังเห็น same store sales growth ที่ยังเป็นบวกนะครับในขณะที่ต้นทุนเนี่ยผ่อนคลายลงนะทั้งค่าไฟในประเทศนะครับวัตถุดิบในประเทศแล้วก็ค่าไฟในยุโรปค่าก๊าซในยุโรปที่ก็แผ่วๆลงมาจริงๆเขาลงเยอะแต่มิ้นดันมีไป
อืม ค่ะ อืม อืม
hedge
อืม
ไว้บางส่วนมันก็เลยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเชิงบวกที่แบบเต็มที่มากนักแต่อย่างน้อยเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยดีทั้งรายได้ที่โตดีทั้งค่าใช้จ่ายที่ลง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย margin เนี่ยมันน่าจะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เราคาดว่า EBITDA margin กับกำไรปกติเนี่ยในปีนี้เนี่ยจะกลับไปใกล้เคียงเกือบเท่าปี 2019 ได้
อืม
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะสูงกว่าได้แล้วนะครับซึ่งเราคาดกำไรเนี่ยปีนี้ที่
ค่ะ
5,500 ล้าน
อืม
ปีหน้า 7,000 ก่อนโควิดถ้าจำไม่ผิดนะตัวเลขน่าจะอยู่มาสักแถวๆ 6,000 เนาะ
อืม ค่ะ
6,000 ล้านกำไรปกติต่อปีของ
อืมอืม
MINT นะครับน่าจะปีนี้เกือบเท่าปีหน้าสูงกว่าได้
อืม
นะครับแล้วก็ราคาเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหุ้นกลุ่มโรงแรมที่ ไม่เหมือนกลุ่มโรงแรมเลยก็คือ
อืม
ถ้าเราไปดูโรงแรมตัวอื่นนะฮะ เอราวัณเนี่ยจะเห็นว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย
อาลง
ร่วงแหลกนะฮะ
ค่ะ
AWC ร่วง
อืม
นะครับเซ็นเทล เดือนพฤษภาก็ร่วงแต่ MINT เนี่ย
อืม สวนได้อืม
ขึ้น อย่างที่บอกคือ ในประเทศเป็น low
ค่ะ
แต่ยุโรปเป็น high เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเล่นระยะสั้นเนี่ย
อืมอืม
ต้องเล่นโรงแรมในยุโรปนะครับเมื่อวานนี้ราคาหุ้น MINT ก็ขยับขึ้นมาเรียกว่าจ่อที่แนวต้านเลยเนี่ย
อืม
34.5 ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ยมันจะเปิด upside ขึ้นไปที่โซน 35-36 บาทได้
ค่ะ
นะครับก็เป็น high ของช่วงปี 2022 เลย
อืม
นะฮะเลยหยิบ MINT มาเป็นหุ้นแนะนำเป็นหุ้นเด่นในวันนี้นะครับราคาเป้าหมาย
ค่ะ
40 บาทนะครับ